เพื่อนเรา
ไม่รู้ครับ
ดูเลย
อะไรวะ บุรีลมย์เป็นหมู่บ้านเหรอ
บุรีรัมย์มันไกล
เป็นหมู่บ้านเหรอ อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ตรงไหน
ไม่ต้องอา
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้
อะไรวะมึงอยู่ที่ไหนมึงไม่รู้จัก มันอยู่ไหนสมุทรปราการนี่หรือว่าอยู่ อยู่ไหน หมู่บ้านบุรีลมย์เหรอเป็นหมู่บ้านเหรอ
อือฮึ
ครับ
อืมครับครับอย่างเดียวครับ <laughs> ครับ
ไกลไหมไกลจากนี่ไหม
ไกล
ไกลอยู่
ไกลประมาณร้อยล้านเมตร
ร้อยล้านเมตรอ๋อถ้าเป็นเมตรอะได้ถ้าเป็นโลไม่น่าจะได้มั้ง เอ หมู่บ้านบุรีลมย์เหรอ
บุรีลง
บุรีรัมย์
บุรีลังบุรีลังอะไรบุรี
หมู่บ้าน
บุรีรัมย์
ลัง
หมู่บ้านบุรีรัมย์
นี่คือหน้าเขาตอนเด็กดูดิ
แต่มันมันตรงนั้นที่เธออยู่ตรงนั้นโซนนั้นมันใกล้ตรงไหนบ้าง
มันใกล้ห้างสรรพสินค้า
ห้างอะไร
ห้างก็คือห้างที่ซื้อของมัน
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
มันมันมันเป็นเหมือนเซเว่นนะครับมันมันใกล้เซเว่น
อ๋อถ้าเป็นเซเว่นมันก็มีทั่วไปแต่ถามอยากอยากรู้ว่า
เก่งเก่งมากเก่งมาก
โอ้ย
โซนที่เธออยู่อ่ะมันอยู่โซนไหน เราจะแปลกใจว่าทำไมเธอเรียนที่หนำแดงว่างั้น ถ้าเธอเรียนที่หนามแดง
ไงกิ๊กหล่อได้นะครับกิ๊กหล่อปกติไม่ใช่แบบนี้
ไปถามตาดิ ถามตาที่ก่อนที่จะย้ายมาเนี่ยเธออยู่ที่ไหน จะสงสัยไง
ได้เดินมาบอก
หืม
ไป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 ทำไปไปไป
ว่าทำไมถึงเรียนอยู่หนามแดงแต่ถ้าเรียนมานานหรือยังที่หนามแดง
มาทำดิ
หรือว่าย้ายมานี่แล้วถึงเรียน
เอ้ยอย่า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 
เอาอ้วนถามเนี่ย
ครับ
เรียนที่หนามแดงเนี่ยเรียนนานแล้วยัง
นานครับ
เรียนแต่ปไหน
ปอนุบาลครับ
ฮะ เรียนแต่อนุบาลเลย
ครับ
ตกใจตกใจตกใจมากเลย
แสดงว่าแสดงว่าอยู่ในย่านนี้แน่เลยอ่ะไม่ได้อยู่ไกลอะไรหรอก
เข้า
ถ้าถ้าไม่งั้นจะจะ
เดี๋ยวพาเข้าไปดู
ถ้าไม่งั้นจะไอ้นี่ยังไงจะจะมาได้ยังไงอยู่แต่อนุบาล
ชุดที่โป๊ที่สุด
บ้านบุรีลมย์เหรอ
อันนี้กระโปรง อันนี้กระโปรงครับ แหมไม่ฟังยากเลย จะต่อยอย่างเดียว
หายตัว
นี่เป็นกำไล
แล้วจะเข้าไปทำอะไรกัน
หายตัวอยู่
พาไปชมบ้านเฉยๆไม่แบบ
มันไม่มีอะไรหรอก
ยกเว้น
ยกเว้นอะไร ยกเว้นอะไร
ยกเว้นผู้หญิงคนหนึ่ง
เรียนข้างนอกก็ดีอยู่แล
อัน้นี้ตู้เย็นครับ
วนะดา
นี่นะครับ
นะดา
นาดา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ถ้าไม่ได้ออกมันก็จะงานเข้านะนะดา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ